สวัสดีครับนะวันนี้
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวงวันนี้เราก็มานั่งคุยกันนะ
องค์เทพเสริมดวง
หลายๆเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตคนนะ เราเรียกเวลาย้อนกลับไม่ได้ ทำไมเราถึงถามว่าทำไมเราเรียกเวลาย้อนกลับไม่ได้เพราะเวลาเนี่ยมันมีแต่เดินหน้า นะ ไม่มีถอยหลัง มีแต่เดินหน้าครับไม่มีถอยหลัง เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนแต่เป็นบททดสอบเราถามว่าบททดสอบยังไง บททดสอบว่าเราจะกลับไปอยู่กับท่านไหมหรือมันจะไม่ได้กลับไปอยู่หรือจะยังไงหรือจะชาตินี้จะเสียเปล่าก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือ
ทำไมอ่ะ
เสียเปล่าก็หมายถึงว่าเกิด
ใครโทร
นะคือเสียเปล่าในเรื่องนี้ก็คือ เสียเปล่าในเรื่องการสร้างบารมีนะ การสร้างบารมีในเรื่องในที่นี้ก็คือ เป็นการที่เรียกว่า อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขากำลังโทร
นะ ในการสร้างบารมีในที่นี้ก็คือเป็นการสร้างบารมีเหมือนกับว่า ท่านรอให้เรามาช่วยขนให้ท่าน แต่เราเนี่ยกลับไม่ใส่ใจ นะ มัวแต่จะไปเพ้ออยู่ข้างนอกเพ้อก็คือเล่าว่าตัวเองเรามีองค์อย่างงู้นอย่างนี้ แต่ก็เราก็ไม่เคยไปช่วยคน
คือ บางทีเราเข้าใจนะว่าเวลาเรามีอาการหรือว่าประสบพบเจอเรื่องเกี่ยวกับว่าทำให้เรารู้สึกว่าเรามีองค์เรามีอะไรพิเศษอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เราภูมิใจแล้วเราอยากจะแชร์แบ่งปันให้คนอื่นฟัง
อืม อืม
แต่ว่า เราก็แปลกใจอย่างหนึ่งนะเราก็อยู่ตรงเนี้ย
อืมอืม
แต่ว่าเอ้า
ไปคุยด้านในนู่นเลยนะ คือ การที่เราเนี่ยมีองค์แต่เราอ่ะ ไม่ช่วยเขาไม่ช่วยนี่ก็หมายถึงว่าเราไม่ได้คิดที่จะช่วยเรื่ององค์เทพ นะ ไม่ได้คิดที่จะช่วยเรื่ององค์เทพไม่ได้คิดที่จะช่วยเรื่องการแบบว่าจะช่วยดูดวงคนในนามของท่านเราคิดแค่เพียงว่าเราจะเผยแพร่บารมีไม่คิดว่าจะเผยแพร่บารมีของท่านไม่คิดว่าเราจะช่วยคนเลยอะไรเงี้ย มันพูดลำบากนะถามว่ามันพูดลำบากเพราะอะไรเพราะว่า เวลาที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่เด็กเราโตเนี่ย ถ้าเราอ่ะเคยช่วยท่านไว้เนี่ย สิ่งที่จะช่วยได้ก็จะช่วยกันได้ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยไปช่วยงานท่านไม่เคยไปสนใจไม่เคยไปดูดวง ไม่เคยไปเอ่ยนามท่านไม่เคยจะบูชาสวดบูชาอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเสียเปล่าไปชาติหนึ่งซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยซึ่งมันเป็นห่วงมหันนบแห่งชีวิตมนุษย์ ห่วงมหันนบหมายถึงว่าเป็นเวลาที่สุดแสนยาวไกล แล้วก็ไม่สามารถจับเวลาได้ รู้แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมีเวลา เป็นไปตามอายุไข นะ มีความตายเป็นที่พึ่งมีความตายเป็นที่ไปที่ที่สุด ถ้าเราได้ช่วยคนเนี่ย เราก็จะช่วยได้โดยอัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่คือถ้าเราได้ช่วยคนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆอ่ะทำไม่เป็นกันหรอกแต่ถ้าได้ฝึกฝนตัวเอง ได้ทำไปนานๆได้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราจะเข้าใจว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีค่ามากมีค่ามากนี่คืออะไรหนึ่งได้กายได้สังขารได้เสียงได้รูปลักษณะมาเพื่อช่วยคน
ท็อปเขาถามว่าเราจะไลฟ์สดเสร็จกี่โมง
ฮะ ก็อีก10 นาทีไม่ถึง10 นาที
ไม่ใช่แล้วอีกเพจไง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาประมาณอีก10 นาทีก็ได้ค่ะอาจารย์
10 นาทีนะ นะ
10 นาที
นะ ก็หลายๆคนก็ชอบถามผมว่าการที่เรามาเป็นคนทรงเรามาเป็นเพื่ออะไรหลายๆคนเนี่ยชอบโทรมาหาผมโทรมาก็บอกว่าอะไรรู้ไหมโทรมาก็บอกว่า เนี่ยอาจารย์หนูเนี่ยมีองค์มีเทพอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่คุณไม่คิดช่วยคนเลยอ่ะไม่คิดช่วยคนในที่นี้คือ การที่มีเทพเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง มีวิชาการมีการเรียนรู้มีการฝึกฝนตัวเอง หลายปีผ่านไป20ปีผ่านไป30ปีผ่านไปก็ไม่เคยคิดจะช่วยคน พอไม่คิดช่วยใช่ป่ะพออายุมากแก่ตัวลงเนี่ย สุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่ได้ช่วยจริงๆ พอไม่ได้ช่วยจริงๆเนี่ยตัวเองก็เดือดร้อนเดือดร้อนคืออะไรรู้ไหมไม่ได้ช่วยคนตามที่เราปรารถนาหรือองค์เทพปรารถนามุ่งหวังจะให้ช่วย เอาละเดี๋ยวผมจะบูชาองค์เทพก่อนแล้วผมจะค่อยๆพูดนะอีก5นาทีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาพระโพ โทติยามปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาพระโพ ตาติยามปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาพระโพ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหัง โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมามะตติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมามะตติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมามะโอมสุรสวติมาตาปิยังมามะทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมามะตติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมามะโอมรัสมีมาตาปิยังมามะทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมามะตติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมามะโอม อ่ะนะ ก็ เราก็มาพูดกันอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยสิ่งที่ผมทำรายการหรือทำอะไรอยู่ทุกวันเนี่ย ผมทำเนี่ยก็เพื่อประกาศเผยแพร่ชื่อเสียงของพวกท่าน แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย หลายปีมาเนี่ยถามว่าเคยคิดผิดหวังไหม กับสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราเนี่ย อยากจะทำหรือไม่ทำ ผมบอกว่าตอนแรกอะผมก็ลำบากใจนะว่าทำไมตัวเองต้องมาเป็นคนมีองค์อะไรแบบนี้ ถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมท้อเหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วเราต้องทำครับถามว่าทำเพราะอะไรเพราะถ้าไม่มีเราไม่ได้ทำเนี่ย เราจะไม่ได้ช่วยคน ถามว่าการช่วยคนเนี่ยสำคัญไหมผมกำลังเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณ สร้างตัวให้เป็นประโยชน์ นะ ถ้าคุณสร้างชื่อหรือทำตัวให้เป็นประโยชน์นะ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้สามารถที่จะช่วยคนได้ ร่างทรงองค์เทพเนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าเราเข้าใจเรื่ององค์เทพอ่ะบั้นปลายชีวิตเราจะไม่ลำบากแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่ององค์เทพเราคิดว่าองค์เทพนี้เป็นแค่เพียงเอามาโชว์เท่านั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าเรานำมาแล้วเราไม่ได้คิดเอามาโชว์อย่างเดียวเราเอานำมาพัฒนาตัวเราเองเราเอามาช่วยคนเนี่ย ถ้าผมพูดว่าทำไมผมถึงได้เอามานั่งสวดได้เพราะผมหัดสวดถามว่าทำไมสวดบูชาได้ทำไมถึงได้รู้บทสวดทำไมรู้คาถา เพราะผมสวดมาตลอดการสวดเหล่านี้มันเป็นการเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้านะพระผู้เป็นเจ้าเหล่านี้ถามว่าท่านมีตัวตนไหมท่านมีครับนะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราอ่ะไม่เคยที่จะไปช่วยคนในนามของท่านไม่เคยลงทรงไม่เคยแบบใส่ใจ คิดว่าท่านเป็นแค่เพียงอะไรเขาเรียกว่าปัจเจกเทพปัจเจกเทพก็หมายถึงว่านับถือเอาไว้นับถือเองกล่าวเองไหว้เองไม่ได้คิดช่วยคนอย่างเงี้ยแล้วใครล่ะครับจะรู้จักท่านใครจะรู้จักเราอันนี้พูดตรงๆนะ ที่ผมมาต้องมาออกหน้านะมานั่งสวดมานั่งเล่าให้ฟังเพราะผมรับปากท่านไว้แล้วว่าถ้าผมเป็นคนทรงผมจะช่วยพวกท่านถามว่าช่วยเพราะอะไรช่วยเพื่อให้คนรู้จักท่านช่วยเพื่อให้ท่านเนี่ยได้เป็นสื่อกลางได้ช่วยคนนะช่วยคนนี่ยังไงคือบอกกล่าวว่าคนที่มันเป็นคนทรงมันมีอยู่จริงนอกจากมีอยู่จริงแล้วพัฒนาตัวเองแล้วรู้แล้วแล้วก็นอกจากพัฒนาตัวเองแล้วได้ช่วยคนจริงๆนะเนี่ยแหละคือหัวใจของการสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะบอกกับองค์เทพว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยใครได้
ได้เวลากี่โมง
อีก 2-3 นาทีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอออกก่อน ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม